สวัสดีจ้าแม่น้อยนอร์เวย์นะจ้า มาจ้ามาเก็บสตรอเบอรี่ช่วยแม่น้อยหน่อยจ้าเนี่ยจ้ากำลังสุกเลยจ้า ดูแม่น้อยเอา เอาแหค่ะเอาเอาแหคลุมไว้ค่ะ เอาแหคลุมไว้เนี่ยค่ะ ถ้าไม่คลุมก็ไม่ได้กินนะคะ นก นกกินหมดก่อนค่ะ นี่แหละค่ะสตรอเบอรี่สวนน้อยค่ะพอได้กินค่ะพอได้กิน เนี่ยค่ะ กำลังสุกเลย เก็บแปลงนี้ก่อนแปลงนี้แปลงนี้ไม่ได้มีอะไรคุมอะค่ะเนี่ย นี่ก็ อันนี้อันนี้ยังไม่สุก เนี่ยค่ะอันนี้ก็แดงดีจังเลยเนี่ยค่ะ แดงดี นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ลูกนึง ลูกนึง นี่นะคะ แปลงนี้ แม่น้อยเอา เอาตะข่ายนะคะตะข่ายทุเรียนตะข่าย หอมนะคะมาคลุมไว้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่เลยค่ะ ตะข่าย ตะข่ายมาคลุมไว้ค่ะ คลุมไว้คลุมไว้ นี่ยังไม่สุก เดี๋ยวต้องย้ายจ้ะ ย้าย ตะข่าย ตะข่าย รุ่นนี้เป็นตะข่าย กระเทียมแล้วมั้ง เนี่ยค่ะ แม่น้อยเอาเอามาใช้ได้อีกตัวนึงค่ะ แปลงเล็กๆปลูกไว้ละข้างบ้านนี่แหละค่ะพอได้กินพอได้กิน อันนี้ก็เก็บซะ จะได้ ไม่มีไม่มีตะข่ายหุ้มไม่พอค่ะไม่ไม่พอ นี่นะคะลูกใหญ่เลย เอาตะข่ายคลุม คลุมไว้ต่อ นี่ค่ะ คลุมไว้ นี่เลยค่ะเอาตะข่ายคลุมไว้ค่ะ ตะข่ายหอมกระเทียมคลุมไว้ กันนกค่ะกันนก ดูตะข่ายออกก่อน เนี่ยค่ะ แดงแดง แดงแดงใหญ่ๆค่ะนี่ค่ะ แดงแดงใหญ่ๆ นี่ค่ะ ล้วงเอาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกใหญ่ๆนี่ลูกนึง นี่ค่ะ นี่ลูกนึง นี่ค่ะ แม่น้อยต้องเอา เอาไม้มาค้ำไว้ค่ะ ถ้าติดดินแล้วก็ตัวตัวทากจะกินนะคะ ตัวทากจะกิน ต้องเอาไม้ค้ำไว้ นี่เลยค่ะลูกนี้ใหญ่เบิ่มเลยค่ะนี่ เหมือนเฟดค่ะเหมือนเฟดเฟดสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ นี่ลูกนึง ใสเจ้าค่ะ ใสจิ ใสดีจังเลยสุกแดงใสดีจังเลยจ้ะ นี่นะคะ ล้วงไปเก็บ ลอดลอดตะข่ายไปเก็บค่ะ นะคะ ลอดตะข่ายเก็บ นี่ลูกนึง ลูกนี้สุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เนี่ยค่ะ นี่ลูกนึง ใหญ่จังเลยค่ะ เบิ่มเลยเนี่ยค่ะ สดใส นี่ลูกนึง นี่ลูกนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ลูกนึง เก็บเสร็จแล้วจ้าแม่น้อยเก็บเสร็จแล้วจ้า ดูค่ะได้เยอะเลยลูกใหญ่ๆเบิ่มๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คิดถึงหลานๆในเมืองไทยจังเลย เขาชอบสตรอเบอรี่อะค่ะ คิดถึงหลานๆเด้ นี่แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ จาก ช่องแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ